สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ Dead by Daylight Mobile นะครับ วันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยเรื่อง perk นะครับที่ว่าหมดกำลังนะครับ อันนี้ผมจะเอา perk ที่หมดกำลังไปล้วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมก่อนนะครับ ตัวทดลองของผมเป็นน้องเฟิงหมินนะครับผม เป็นตัวทดลองนะครับว่า perk หมดกำลังมันสามารถใช้งานได้ไหม มันทับกันแบบไหนครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมดีกว่านะครับ เจอด่านนี้อ่ะโอ้โห ด่านนี้ด่านขว้างนะครับผม ด่านบอร์ดวุ่นวายของ The Nurse นะครับ ก็ทำการทดสอบกราฟิกก่อนนะครับ ว่าเล่นลื่นไหม โอเคใช้ได้ครับ ปั่นไฟดีกว่า The Nurse ครับผม ฆาตกรเป็น The Nurse ครับ เสียงเสียงมันบอกครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มทดสอบ perk กันเลยนะครับ ตอนนี้ perk ผมพร้อมทำงานแล้วนะครับ ทั้งสองอัน อันนี้ครับเป็นดังเปี้ยงป้างนะครับทำงานแล้วนะครับผม จะทำให้เราวิ่งเร็วนะครับ perk ดังเปี้ยงป้างนี่ของ อี ยู จินนะครับ ผมเอามาใส่ให้น้องเฟิงหมินนะครับ โอเคนะครับ หนึ่ง perk นะครับที่ผมทดสอบผ่านไปแล้วนะครับ ว่ามันทำงานได้ มันอยู่ในช่วงระยะเวลา cooldown นะครับ ถ้าติด cooldown แล้วอ่ะมันไม่สามารถใช้งานต่อได้ หรือไม่ไม่สามารถใช้งานต่อต่อเนื่องกันได้ ที่เขาว่าทับกันอ่ะ มันทับกันตรง cooldown เนี่ยแหละครับ ไม่ไม่สามารถ combo คู่กันได้ แต่เราสามารถแยกใช้ได้นะครับ อันนี้ผมเพิ่งเข้าใจเพิ่งจะไปถามเพจกลุ่มในกลุ่มมานะครับ หลายๆกลุ่มก็เขาก็ตอบตรงกันว่าทับทับไอ้ที่ทับกันไม่หมายถึงว่า perk หมดกำลังมันทับกันจริงครับ เวลา cooldown ติด cooldown อย่างเงี้ย มันไม่สามารถใช้ combo ต่อต่อเนื่องได้ ปั่นเครื่องระเบิดเลย แต่ผมนำมาประยุกต์ใช้นะครับ ถึงจะไม่ต่อเนื่องกันแต่สามารถเราสามารถใช้งานอย่างใดอย่างหนึ่ง ในช่วงระยะเวลาที่ที่เขาให้มานะครับ The Nurse จะเอาผมจริงๆวะเนี่ยไม่ยอมละ ไม่ยอมละละละลานจากผมเลยจะเอาผมไม่ได้ใช่ไหม The Nurse ผมต้องต้องฉีกออกมาก่อนนะครับ วิ่งหนีออกมาก่อนนะครับ ก็ไปหาจุดที่อ่าน่าเล่นนะครับ น่าปั่นไฟนะครับผมโกดังน่าจะมีอยู่เครื่องหนึ่งนะ อ่า ผมขอปั่นเครื่องนี้ก่อนแล้วกัน The Nurse ไม่ยอมไม่ยอมละสายตาจากผมเลยนะครับ เหมือนจะตามผมนะ เอาจะเอาผมไม่ได้ว่างั้น อืม ตอนนี้ก็ขอปั่นไฟมาแล้ว เดี๋ยวได้เอาจะตามจริงๆเหรอนี่ <laughs> เอาดิปะ เจอน้องเฟิงหมิงหน่อย นั่นน่ะนั่นเนี่ยผมทดสอบกราฟิกนะครับ <laughs> นี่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 การทดสอบกราฟิก <laughs> วิ่งดีๆไม่เป็นนะครับสำหรับผมเล่นเฟิงหมิงแล้วก็จะวิ่งสไตล์แบบว่ากวนกวนกวนทีนนะครับกวนทีน <laughs> ถ้าฆาตกรเห็นก็ก็น่าก็น่าหมั่นไส้อยู่หรอกครับ <laughs> ดูการวิ่งผมนี่ <laughs> โอเคที่ผมมาทดสอบนี่คือโหมดธรรมดานะครับไม่ได้ลงแรงอะไรหรอกครับ ก็คืออยากอยากเอาจะ รักษาเนี่ยจะรักษาเนี่ยเออช่างมึงกูช่างเถอะ <laughs> ทิ้งละ จะรักษาให้ไม่เอาเขารักษาเองอ่ะอืมปล่อยเขานะครับ อันนี้ผมเล่นโหมดธรรมดานะไม่ได้ลงแรงถ้าลงแรงนี่ผม ไม่กล้าแนะนำ perk perk นี้หรอกคือแต่ perk นี้มันเล่นมันก็เล่นได้นะแต่ไม่เคยเอาไปลงแรงนะครับ มาทดสอบในโหมดธรรมดานะครับผมธรรมดาก็ตึงแล้ว ลงแรงไม่ต้องพูดถึงครับกินเวลาเกือบครึ่งชั่วโมงอะ <laughs> ตึงจริงๆครับอันนี้ perk ทำงานแล้วนะครับผม perk พร้อมทำงานแล้วนะครับเมื่อกี้ติด cooldown อยู่ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวปั่นไฟเสร็จแล้วแป๊บนึง แต่เนิร์ดป้วนเปี้ยนอยู่นะครับไม่ยอมไปไหน โอเคเรียบร้อย <laughs> ผมวิ่งกวนทินก่อน เขาเรียกว่าวิ่งเปรี้ยว <laughs> วิ่งเปรี้ยววิ่งเปรี้ยวติ๊ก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  <laughs> ผมเห็นแล้วฆาตกรอยู่ข้างล่างนะ ยังยังไม่ขึ้นมานะครับผมก็พยายามดูอยู่นะครับแอบมองแอบมองแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ ผมไม่ได้ผมไม่ได้โปรหรือแฮกอะไรนะครับผมเล่นธรรมดาเนี่ยแหละ แต่แต่ผมเล่นสไตล์ผมเล่นอ่ะมัน flow นะครับ <laughs> flow ไปทุกสิ่ง ไม่ได้โปรนะแต่ flow ราบรื่นไหลรื่นกันเลยทีเดียว เล่นกันแบบโฟโฟนะครับผมแบบมือโปรก็เล่นกันนะ <laughs> โอเค rank ผมก็ไม่ไม่ค่อยได้ไต่นะตอนนี้อยู่ rank ห้า rank สี่นะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวสี่มั่งเดี๋ยวห้ามั่งอยู่แถวเนี้ย ยังไม่ขึ้นไปสามสองหนึ่งนะเพราะว่า perk ผมยังไม่พร้อมที่จะไปลุย ไปลุยแบบตึงๆขนาดนั้นแต่นี่ผมจะแสดง perk ให้ดูนะครับตอนนี้ โอเคอันนี้ของเฟิงหมินนะครับ ทำงานนะครับผมปราดเปรียวนะครับปราดเปรียวทำงานแล้วนะครับ ก็ ทำงานได้นะครับถึง ถึงแม้ว่ามันจะทำงานควบคู่กันไม่ได้ แต่มันทำงานแยกกันได้นะครับ จำไว้นะครับ ถ้ามันติด cooldown อย่างเงี้ย มันก็จะหมดกำลังหมดเลยครับ perk จะไม่ขึ้นเลยเลยเห็นไหมครับ ก็จะเป็นข้อเสียนะครับ เวลาถ้ามันติด cooldown ปุ๊บ พวกหมดกำลังจะไม่สามารถใช้งานได้ อ่า ที่เขาว่าทับกันก็เพราะเหตุเนี้ย แต่ถ้าเราใช้แยกกันเนี่ย มันใช้ได้นะ เออ มันมีข้อดีและข้อเสีย ผมได้พิสูจน์มาแล้ว ไปนั่งคิดนอนคิดมาลองเอา perk ที่มันทับกันดูสิ ลองมาเล่นดูสิ มันจะเล่นได้ไหม ก็สรุปว่าเล่นได้นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกหนึ่งเครื่องนะครับ ครับผมกำลังจะปั่นไฟนะครับผม อะดรีนาลีน รอทำงานอยู่นะครับ ตอนนี้ ถ้าเครื่องนี้เสร็จปุ๊บอะดรีนาลีนทำงานนะครับ ผมไม่ได้มาช่วยเพื่อนไม่ได้อะไรเลยนะผม <laughs> แนะนำ perk มือระเบิดเลย ผมแนะนำ perk นะครับ รอไปที่อื่นนะ รอไปที่อื่นนะ อย่ารอมาตรงนี้ ขอปั่นไฟสักเครื่องก่อน จะได้ ทำงาน จะได้โชว์ perk อะดรีนาลีนให้ดู เอาไปทางนู้นไปทางนู้น เออ เดวิดคิงวิ่งมานู้น เออ นั่นแหละ รอไปทางนู้น เออ ดีมาก ดีมาก อย่าปล่อยมาทางนี้ ขอปั่นอีกนิดนึง <laughs> อีกนิดนึงจะเสร็จแล้ว อย่าพาฆาตกรมาตรงเครื่องนะครับผม นิสัยเพื่อนนะครับ เวลาโดนไล่ชอบพาชอบเออชอบพามาหาคนที่ปั่นไฟอยู่นะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ผมโดนบ่อยมากเลยเวลาผมปั่นไฟเงี้ย เพื่อนเจ็บอยู่ลากฆาตกรมาหาเงี้ย เครื่องก็ไม่ได้ปั่น แถมไม่ต้องมา <laughs> วิ่งมาเจ็บแทนเพื่อนอีก โอเคอะดรีนาลีนทำงานนะครับ ตอนนี้ อะดรีนาลีนผมวิ่งปุ๊ดเลยอะยังไง <laughs> สรุปสรุปแล้วนะครับ วันนี้ก็หมดกำลังทำงานสาม perk นะครับ เหลืออีก perk หนึ่งนะครับ ของ เดวิดคิงคือ Die Hard นะครับ มีกระตุกนิดหน่อยนะครับ อาจจะหน่วงเดี๋ยวผมขอเจ็บอีกนิดนึง ขอเจ็บนิดนึง ขอเจ็บนิดนึง โอเคนะครับ ผมผมเจ็บแล้วนะครับ ตอนนี้ perk Die Hard ไม่สามารถทำงานนะครับเฮ้ยกระตุกด้วย กระตุกนี้ด้วยนะครับ อ่า frame rate ตกนะครับ <laughs> กระตุกนิดหน่อยครับ frame rate ตก อ่า ได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่า ช่วงระหว่าง cooldown เนี่ย ผมเจ็บ Die Hard ไม่สามารถใช้งานได้ อ่า อันนี้แหละเป็นข้อเสียนะครับ แต่ถ้ามันอยู่ในช่วงเวลาที่พร้อมใช้งานแล้ว ผมไม่รู้ว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะ ยังไม่ลองนะครับ อาจจะแบบใช้งานได้ ถ้า ถ้า ถ้าหมดกำลังแบบว่า อ่า เวลามันทำงาน perk เงี้ย ถ้าเราโดนฟันในจังหวะที่มัน ทำงานอยู่อ่ะ อาจจะใช้ได้นะครับ Die Hard แต่เราสามารถเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ อย่าลืม ถ้าเอา perk หมดกำลังมา ทั้งสามอันหรือสี่อันนะครับ ผมเจอยาพอดีนะครับ ก็โชคดีของผมนะครับ <laughs> โอเค ขอปั่นยาแป๊บนึง อ่าได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่า Die Hard ไม่สามารถใช้งานได้ เพราะว่าติด cooldown หมดกำลังนะครับ อาจจะมีคลิปหน้าผมจะมาทำให้ดูใหม่นะครับ เรื่อง Die Hard ตอนที่ยังเอา perk หมดกำลังมานะครับ วิ่งแบบวิ่งแบบวิ่งเปรี้ยวกวนตีน อันนี้นะครับได้ข้อสรุปแล้วนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานแยกกันได้ รักษาก่อนเร็วแม็กโทมัสเออ ไปเจ็บที่ไหนมาเนี่ย โอ้ตายแล้ว <laughs> โอเค ไปเปิดประตูกันดีกว่า ก็ตามนี้ครับผม วันนี้ผมเอา perk อะดรีนาลีนมา แล้วก็ดังเปรี้ยงป้างของอียูจิน แล้วก็ปราดเปรียวของเฟิงหมิน แล้วก็ Die Hard ของเดวิดคิงตายยากนะครับ ทั้งสี่ perk เป็น perk ที่หมดกำลังนะครับผม ผมก็มาทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ไม่ได้อะไรมาก อยากอยากจะรู้กันนะครับว่า หลายๆคนคงอยากจะรู้ว่า หมดกำลังมันทับกันไหมบางคนบอกทับกัน ทับกันที่ทับกันหมายถึงว่า อ่า ที่ทับกันอ่ะ มันหมายถึงว่า cooldown ในช่วงระยะเวลา cooldown นะครับ แล้วไม่สามารถใช้ควบคู่หรือ combo คู่กันได้ แต่ที่สามารถใช้ได้ก็คือแยกใช้นะครับจำไว้นะครับ perk ที่หมดกำลังทับกันก็จริงครับ แต่สามารถใช้แยกกันได้ ในช่วงเวลาที่มันพร้อมใช้งาน โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมาเล่นขำๆใหม่ <laughs> ได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่าหมดกำลังสามารถใช้งานได้ไหม เอาไปคู่กันได้หรือเปล่า ได้นะครับ จะแยกใช้นะครับผมอย่าลืม โอเคครับ สวัสดีครับผม